แบบ Software คอมพิวเตอร์พร้อมตรงทุกชิ้นทั้งภายนอกและภายใน พร้อมแล้วสำหรับเจ้า Kia อี วี ห้า เลือกงานเคลือบเซรามิกที่ดีที่สุด เคลือบ Super Resin ที่มาพร้อมงานขัดปรับสภาพผิวเต็มระบบให้เงาใสเป็นกระจก พร้อมนวัตกรรมการฟื้นฟูริ้วรอยเมื่อเจอความร้อน Hot Automatic Repair ส่วนฟิล์มใสกันรอยเลือกฟิล์มที่ดีที่สุดเช่นเดียวกันครับ Luxury ที่มาพร้อมนวัตกรรม Instant Healing รักษาริ้วรอยทันทีโดยที่ไม่ต้องรอความร้อน เลือกในจุดแนวปะทะด้านหน้าได้แก่กันชนหน้าไฟหน้าฝากระโปรง พร้อมงานปกป้อง Piano Black ภายในเต็มทุกชิ้น ชอบความเงางามที่ผสมผสานอย่างลงตัวแบบนี้ เลือกเคลือบเซรามิก Super Resin บวกฟิล์มใสกันรอย Luxury เงาสุดๆ